วันนี้เราจะมาแบกยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ ก็คือ Oppa Thuchy ก็คือกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งอย่าลืมรูปไลค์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 
คนไทย
พี่อยู่กลางแบบไม่มีใครเข้ากลางมาได้
โหพี่แน่นอนพี่ซื้อดีก็ตั้งแต่วินแรก
จริงจริง พี่ตัวแรงอยู่ละเฮ้ยหรือว่าขายดีกว่า UAV ดีกว่า
โอ้โหพี่วันไหว
UAV ดีกว่า ไม่ไหวปะ มันสโมกอ่ะ มันเข้าซ้ายไปแล้ว
จากค่ายเปล่า
โอ้ได้ตัวเดียว30 ลบ30ตัวนะ
เฮ้ยมันอยู่
โห
สองตัวสองตัว
หลังพี่คิดหลังเต็มเลย
ก็หลอมหลอมปะ
พี่จะเอา
ก็หลอมหลอมปะ
เออง่าย
ใช่ไหมง่ายไหมพี่ ง่ายโพดมีเก่งกว่านี้ปะ
โอ้โหพี่เขาคนไทยพี่
ตัวแรง พี่ตัวแรงไอ้น้องกลางมันสโมกนะ
มันก่อนพี่เซียนมากเลยนะ
เฮ้ยพี่มันกระโดดอ้าวพี่เสีย พี่เสีย พี่มันเหินฟ้ามาเอาพี่
อะไรวะมันยิงบนฟ้าเลย
ใช่ใช่ตะกี้มันอยู่บนกำแพงเลย พี่โมคิโมอะตะกี้
เฮ้ย ตาย
ขวาขวาขวา
ตัวนี้พี่เองตัวนี้พี่เอง
เฮ้ย
ธรรมดาธรรมดาไอ้น้อง นี่
ฟลุกพี่ว่าน่าจะฟลุก
อะ โหพี่ทัศน์ โอ้ทุกคนให้พี่ทัศน์อยู่คนเดียวนะ
เดี๋ยวจินโนอย่าพี่จะโชว์กระโดดไปบนหลังคา
ได้ได้ได้
พี่เรียนมาพี่เรียนมา
ได้พี่ได้ได้ได้พี่หนูรอนะหนูรอ
เออ
หนูรอดูนะ
พี่แบบไปติดอยู่นู้นแล้วพี่จะยิงทั่ว map อะเหมือน hack map
อ๋อได้ได้ได้ เอาดิ
ไม่ถึงวะ อะไรวะเนี่ยไม่เหมือนที่เรียนมาเลย
ไม่เหมือนที่เรียนมา ขอร้อง เฮ้ย
ผมไม่ใช่
เจ็บเจ็บ ตาย มีแต่เหรอ
ตายไม่ตายตัวอุ้ย
เมื่อกี้พี่แทงเมื่อกี้พี่แทง
เฮ้ยพี่โดดไปโดดนางป้า
ต้องเทรดได้ทุกคน พี่จินมันอยู่
พี่โหดโพดพี่กระโดดไปยิงมัน
พี่
พี่ละงืด
จริงกันละ ของดี
เคยในหน้าเอ
เลี้ยงหมาได้ด้วยเหรอเก่ง
เฮ้ย ไม่ตายเหรอ
รู้อ่ะก็รู้
มันทะลุไปพี่
ใช่มันทะลุไป
เราไปดูข้างหลังอ่ะ
โอ้โห ตะกี้พี่หัวปลาโดดไปยิงอ่ะ ไม่มีใครเห็นดิ
เห็นผมเห็นพี่
ใช่เหรอ สุดๆวะ
ใช่พี่
ไหนพี่ทัชชี่เอาอีกรอบป่ะ
ฮะ ไม่เอาละ เมื่อกี้
ไม่เอาละ
มันไม่ได้ผลจริง
เฮ้ยเดี๋ยวรอ
มันไม่ได้ผลจริงหรอ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเคลียร์เคลียร์
เชเค
เคลียร์เคลียร์
เอาเรื่องนะ
โอ้โหในฐานมันเต็มเลย
<laughs>
เต็มเลยเต็มเลย
ซ้ายพี่จินซ้ายพี่ ระวังนะพี่ทางนั้นเขาดักอยู่ โอ้โห
พี่ยัง <laughs> อุ้ย
อีกตัวพี่
พี่ยังเอาอะไอ้น้องบอกเลยพี่ยังเอาพี่ยังเอา พี่เอาเกิน โดดยิงหัวเทปะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นน้อง
ธรรมดา
สะดวกกว่านี้
<laughs> ไปแล้วตัวแดงผมอ๋อไปเซสโมกลางครับ อุ้ย
เป็นลม
ไปทางสะดวกไม่มีคนเว้ย
เจ๊ทางสะดวก งั้นพี่ไปดูหน้าเอดีกว่า
ใช่พี่พี่ปิดประตูได้ไหมพี่ 15กับเขาเลย
ฮะ
ขวามือพี่เดี๋ยวผมปิดประตูให้พี่15เขาเลยเนี่ย
ได้โอ้โหแล้วก็คือไม่ช่วยพี่
ใช่พี่
โอ้โหมันปิดประตูขังพี่ว่ะทีมเรา หลักพี่โพด
พี่ไหวอยู่แล้วพี่ อุ้ยพี่จินบิน มีพี่
พี่ตัวจีอยู่แล้ว
นั่นน่าจะอยู่เอง
โอ้ถ้าลูกกระสุนไม่หมดมันแตกหมดจริง
ๆโอ้จริงพี่อันนี้เรื่องจริง ถามเด็กอนุบาลเด็กยังรู้
ถ้าลูกกระสุนไม่หมดคือมันแตกหมด
หลังกล่องนะ
เอาดีเอาดีเอาดีเชเค นี่ถ้าไม่มีพี่ทัชชี่นี่เราแพ้นะตาตะเกีย
จริงพี่
จริง
ผมฆ่าไม่ได้หรอก
จริง จริง
กลยุทธ์พี่เองอะ
ใช่ใช่ใช่จริง
มัน กูโดนดูถูกเลย ทำไมกูรู้สึกเจ็บๆชมวะ
เอ้าเพื่อนตายหมดเลย เฮ้ยฟิล์มรอพี่แป๊บ
โอ้โหเขาไอโนพี่ เขารู้ตำแหน่งผมอะ
Last player standing.
ยิง
ไม่เจอเลยอ่ะมันรอซื้อชาไข่มุก
เออมันแย่ว่ะ
30 seconds left.
โหอยู่ร้านชาไข่มุก
พี่ ไม่ไหวว่ะสามตัวพี่ไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลย
จริงร้านเขาก็ปิด
ร้านชาไข่มุกก่อนเปล่าพี่
ไหนชานม เนี่ยเหรอ ขอร้อง
พี่เอา snipe ไหมผมซื้อ snipe ให้
ได้
ผมขอปืนที่พี่ถืออยู่แล้วพี่คอ snipe มาพี่ request
ยังไงอ่ะ
กดคลิกกด B และคลิกขวาที่ปืนนะพี่
ฮะ
ผมซื้อให้พี่เลยดีกว่า ผมดูท่าแล้วเราน่าจะไม่ได้
<laughs> นี่ไงได้แล้วยังอ่ะพี่ทัศน์ทำอะไร
นี่ไงพี่อยู่กับพี่ทัศน์
เอ้า พี่ทัศน์ พี่ทัศน์ เองซื้อ
อะไรวะเนี่ย
ซื้อปืนไม่ทัน
อะไรอย่างชอบ อะไรอย่างชอบพี่ทัศน์เลยว่ะ
ไม่มีนะเอ็น
Enemy remaining.
สวยพี่
เฮ้ยอยู่กับพี่อยู่กับพี่
เจ็บมากพี่จิน145พี่
เฮ้ยพี่จะบินเฮ้ยเฮ้ยเอามาเอามาอยากบินพูด
จริงอย่าให้จริง
สองตัวพี่อีกตัวหนึ่งใกล้ๆพี่เลยใกล้ๆพวกพี่เลยใกล้ๆพี่ทัศน์เลยพี่ข้างหน้าเลยหลังของ
ไปตรงโน้นตรงโน้น
มันไม่ออกมาเหรอเออนี่ไง
เออเอาโดนลัดช็อตเฉยเลย
ออกไปไงขอโทษขอโทษพี่ทัศน์บินไปไหนเออพี่อย่างนั้นแหละพี่เช็คแค่เช็คแค่เอาดิเอาดิ
ไม่พี่อันนี้เขาหาข่าวพี่
คือมันไม่มีใครยุ่งกับเอ
เออเขา
ไม่มีใครยุ่งกับเอเลยตอนนี้
เขาติดกล้องอีกแล้ว
ซ้าย
You will not kill my ally.
อ๋อไม่เล่นนะโอปอะอย่าเอามาให้พี่นะพี่มันไม่ไงมันไม่มีใครโผล่มาพี่ไม่ทันใจว่ะ
พี่ใจร้อนพี่ไปรุ่นใจ
มันไม่ทันใจว่ะทุกคน
พี่ล็อกซ้ายให้หน่อยผมจะจุบพี่ทัศน์
แต่
นี่ไง
เออชุบพี่พี่มีอันติ
เอาเดียวดิ
พี่ได้เกิดพี่ได้เกิด
โว้กลับมาแล้วเว้ย
เฮ้ยขวาขวา
Enemy remaining.
แก้แค้นให้พี่จินอ๋อแก้ไปแล้ว
พี่พร้อมอยู่ตรงนี้
สตรีมเมอร์นักสั่งข้าวสั่งก่อนนะเราเขาสั่งก่อนนะไม่งั้นเราไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ
พี่ทัศน์เขา
พี่จะ ulti อัดหน้ามัน
Walls are coming down.
อุ้ยพี่จะมีฮอปไปเป็นอันติใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
Satchel out.
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ulti มันพี่
เต็มตูดเลย
โอ้ยไม่น่าออกมาตรงนี้เลยอ่ะ
เข้าบีเข้าบีเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเนี่ย
กลัวมาเลยมาเลย
เฮ้ยออกออกทะลุ smoke ทะลุ smoke rush rush
สมมติไม่ทะลุพี่
rush rush rush
ชิดนะ
เฮ้ยมันไม่ยอม
rush แบบพี่ตูน
ฮิวฮิวฮิวพิทักษ์กันดิบิ๊กฮิวพิทักษ์กันดิ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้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 ย
Enemy remaining.
มาเลยพี่มาเลยพี่
อยู่นี่อยู่นี่
พี่ขอตัวนี้เองตัวนี้พี่เอง
ผมอยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
นี่พี่ตัวนี้พี่มาเลยพี่
ตัวนี้ตัวแรง
พี่เฝ้าระเบิดพี่เฝ้าระเบิด
อาถรรพ์คำนี้คืออาถรรพ์พี่เอง
พี่เองพี่เองพี่เองตัวนี้พี่เอง เอามันหนีไปแล้ว กลางกลางกลาง
ระเบิดพี่เฝ้าระเบิด
บอกอะไรคำนี้อาถรรพ์
<laughs> ตัวนี้พี่
คิดได้เร็ว
พี่ตัวแรงพี่ตัวแรงเอาเลยปะ
เลยพี่
ยังเหรอเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วตัวแรง
พี่
ตัวแรง
มันโยมันโย
ข้างบนพี่
เฮ้ยมัน
บีคิวก่อนบีคิวก่อนอ๋อเพื่อนยังเจ็บอยู่
<laughs> พี่ก็ตัวแรงเหมือนกัน ตั้งแต่สั่งข้าวก็ไม่ได้ยิงอีกเลยป่ะ ตัวแรงตัวแรง
ดูสโมอง
เฮ้ยโยโย่
มันได้สไนอยู่ตรงนี้
เอ้าไม่ขึ้นอะ
โอ้ผมโดนปาดผมโดนปาดพี่ ตรงนี้พี่โอ้ยผมโดน
ผมยิงตาให้ตาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหซ้ายโอ้
อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่
ตัวพี่
ไม่ได้ยิงเลย
ไปหาวางเอแล้ว
ไอ้เฟิร์นอยู่แถวนี้พี่
One enemy remaining.
เออไม่ได้ยิงเลย
ตอนนี้ก็อยู่
เฮ้ยปืนเท่จังวะ เออแต่ปืนกาก
โอ้ย
เฮ้ยหลัง ไม่ได้ยิงเลย
easy จัง
อุ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ GG จัง GG
อ๋อจริงจัง